Moving Shelf ตู้ซ่อนห้องลับ
หลายคนสงสัยว่านี่คือมุมอะไรนะคะพาด้านนี่จ้า อันนี้มันจะเป็นมุมเวลาที่เราไลฟ์สดนะคะเราจะเอาสินค้าต่างๆเนี่ยมาไว้ที่นี่เนาะแล้วข้างหลังอะถ้าเราจำได้มันจะเป็นตู้เก็บของอีกรอบหนึ่งนะคะนี่อะถ้าเธอย้อนเข้ามาตรงนี้แล้วตรงนี้ยังสามารถวางของได้อะแบงค์เข้ามาค่ะ อะแบงค์นี่ดูเห็นไหมมันก็จะมีชั้นที่วางของได้เหมือนเป็นห้องลับที่ถ้าเกิดใครมาเข้ามาแล้วอาจจะไม่รู้ว่าเราซ่อนตัวอยู่ในนี้เข้าใจยังแต่ตอนนี้เขารู้กันหมดละเนาะแล้วเราก็ออกท่าทานอ้าวนุย มาตั้งแต่เมื่อไหร่อย่างงี้อ่ะผิดแบงค์ไม่ต้องออก อ๋อเลย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่เห็นไหมก็คือเวลาสมมติว่าเรามี product ของมาปุ๊บเราก็สามารถมาวางตรงนี้แล้วก็ไลฟ์สดได้ง่ายๆเห็นไหมตรงนี้ก็เลยยังโล่งอยู่แต่ว่าเริ่มรู้สึกว่าอาจจะไม่ใช่ของที่ไว้ไลฟ์สดละ น่าเป็นของเราเอง ซึ่งแบบเห็นป่ะวัสดุวัสดุคือทำดีมากอย่างอันเนี้ยตอนแรกถ้าเราคิดอ่ะคือเขาบอกว่าเออถ้าเป็นประตูเฉยๆมันก็จะแบบไม่เกิดประโยชน์แต่พอเป็นชั้นเนี่ยมันจบ
สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าชมได้ที่โชว์รูม FURAC หรือติดต่อช่องทางออนไลน์ได้เลยค่ะ